แฮมสลัด with cream dressing นะครับ สลัดแฮม น้ำสลัดครีมนะครับ ผักสดสะอาดพร้อมทานวิตามินเอสูง น้ำสลัดครีมหวานมันกลมกล่อมไม่ใส่วัตถุกันเสีย พลังงาน สองร้อยยี่สิบ กิโลแคลนะครับ น้ำตาล เก้า กรัม โอ้แพ็กเกจสวยงามน่ากินนะครับ มีอะไรบ้างขอดูซิ อืมอ่ากลับหัวกลับหัว โอ้รูป สองร้อยยี่สิบ กิโลแคลนะครับ สวยงาม โอ้ภาพเพื่อการโฆษณา น้ำสลัดแฮมมีผักสลัด ผักกาดหอม green oak red oak นะครับ น้ำครีมสลัด แครอทแฮมหมูข้าวโพดหวานมะเขือเทศนะครับ โอเคเรามาแกะกันนะน้ำสลัดอยู่ด้านนอกนะ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ ปิ้ง มาแล้ว ว้าวมะเขือเทศสองลูกแฮมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้น แครอทนะครับข้าวโพดมีผัก green oak นี่น้ำสลัดครีมนะ ไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์ ไม่ใส่ผงชูรสนะ ไม่มีสีสังเคราะห์ ไม่ใส่วัตถุกันเสียอ้าว ใส่อะไรบ้างเนี่ย น้ำมันถั่วเหลืองน้ำ น้ำตาลทราย ซอสซีชูไข่แดงเกลือนะจ๊ะ มีไข่อีซี่เฟสนะจ๊ะ ชิมดู ปริ้งลาดแล้วมาชิมกัน ชิมน้ำสลัดเปล่าๆก่อน อืม อืม น้ำสลัดไม่หวานนะ อ๋อ อืมอืม อืมทำได้ เข้ากันอยู่ อืม ผักก็สดนะ อืมใช่อ่ะ อืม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  ชิมกันหลอดดิ กินมะเขือเทศ โอเคครับ โดยรวมถือว่าสดนะครับ อร่อย กิน กินได้ รสชาติโอเค คุมน้ำหนักได้ครับ สองร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ครับ